คุยกับพี่พี่คุณพี่คุณได้บอกว่าเอ่อเกี่ยวกับเรื่องงานของอาจารย์ ให้อาจารย์บอกด้วยตัวเองได้ไหมคะว่าอาจารย์ตอนนี้นอกจากที่ว่าอยู่กับช้างไม่ทราบว่าอาจารย์สอนคณะอะไรวิชาอะไรคะ
คณะพุทธศาสตร์ค่ะ มหาบัณฑิตแล้วก็พุทธศาสตร์บัณฑิตค่ะอ่าตอนนี้เขียนว่า your internet connection is unstable สัญญาณยังชัดอยู่ไหมคะ
ยังชัดอยู่ค่ะ
ค่ะเขาขึ้นหน้าจอททีนี้ว่าเอ่อรายวิชาที่สอนเกี่ยวกับพุทธศาสนาเป็นหลักเพราะว่าจบปริญญาเอกพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตค่ะแล้วก็สอนหนังสือมาเจ็ดปีแล้วค่ะเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรอยู่ที่วิทยาลัยสงฆ์ลำพูนค่ะมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์ลำพูนก็ทำงานสายตรงเกี่ยวกับพระศาสนาแล้วก็พี่พิกุลเนี่ยเคยพบเคยเจอกันก็คือในความเป็น
ค่ะ
member ของสโมสรฝึกการพูดแห่งลานนาไทยเพราะว่าอีกงานหนึ่งก็คือนันเป็นธรรมวิทยากรในการที่รับจ้างบรรยายพุทธประวัติพุทธธรรมนะพาผู้คนไปสักการะบูชาปฏิบัติบูชาที่สังเวชนียสถานสี่ตำบลอินเดียเนปาลด้วยอันนี้คืองานที่ที่รักถวายหัวก่อนที่จะมาอยู่กับช้างนะค่ะก่อนก่อนที่จะมาเลี้ยงช้างผ่านอินเทอร์เน็ต <laughs> เพราะว่าคือต้องไปอินเดียเนปาลตลอดคือเป็นคนรักการบรรยายมากๆแล้วแต่ก่อนเนี่ยนันทำงานอยู่ที่อัสสัมชัญมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหรือ เอ แบค ค่ะก็อยู่ที่นั่น เจ็ดแปด ปีค่ะอยู่ Office of Thai Art and Culture ก็ทำงานเกี่ยวกับสายศิลปวัฒนธรรมก็ไม่พ้นพระพุทธศาสนาแล้วก็จบธรรมศึกษาตรีโทเอกจากสำนักเรียนวัดพระเชตุพนวัดโพธาเตียนค่ะ
ค่ะ
ค่ะชีวิตก็ดำเนินมาแบบเรียบง่ายไม่มีอะไรมากมายแค่นี้เองร้องเพลงลูกทุ่งเก่งประมาณนี้
อ๋อเหรอคะ